ปังเลยเนี่ยปัง
น้องเหรอ
ทุกอย่างเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อาจารย์หนานต่อยนะครับมาสวนนะครับหลังจากที่เกี่ยวหญ้าให้วัวเสร็จเรียบร้อยนะครับก็พา มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆทำกับคุณปู่คุณย่านะครับ อตอนนี้ก็เตรียมวัสดุนะครับคุณปู่เป็นคนเตรียมไม้นะครับในการที่จะทำกระชังปลาครับท่านผู้ชมเพราะว่า ในบริเวณคอกวัวหรือสวนวัวของเราเนี่ยนะครับมีสระน้ำอยู่แล้วก็ค่อนข้างที่จะลึกครับท่านผู้ชม คุณย่าก็เลยบอกว่างั้นเอาตังไปไปซื้อกระชังปลามานะครับแล้วก็มา ใช้สำหรับบริวารปลาตัวเล็กนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยลงไปเดี๋ยวปลาตัวใหญ่มันจะกินนะครับเพราะว่ามันมีปลาดุกด้วยนะครับในสระนี้ ก็จะต้องบริบาลปลาให้มันมีขนาดใหญ่พอสมควรแล้วค่อย ปล่อยมันออกไปนะครับ อันนี้มันปัญหาก็คือว่าเออมัน สระมันกว้างพอสมควรนะครับเราก็ต้องใช้ไม้ในการดัดแปลง คุณปู่เป็นคนลงดำ นะครับ ไปดัดแปลง ทำ ไม้ หาไม้ไม้ไผ่ไม้รวกเนี่ยนะครับมา เป็นที่ยึดนะครับ <coughs> ย่าก็ยืนให้กำลังใจกันนะครับปู่คุณย่าเขาก็มีความสุขของเขานะครับอยู่สวน อ่าเสร็จแล้วครับกระชังปลา นะครับ สระนี้ก็ขุดไว้ได้ปีนี้เป็นปีที่สองนะครับเมื่อปี ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ทำการทดลองดูว่า มันจะสามารถกักเก็บน้ำไว้ได้หรือไม่นะครับปรากฏว่า แล้งทั้งแล้งก็ไม่ ไม่หมดนะครับมีน้ำ สำหรับเลี้ยงวัวอย่างพอเพียงนะครับ น้ำใส เย็นนะครับ คุณปู่ลองวัดดู ใช้ไม้ อันนี้วัดไปวัดมาได้ประมาณสองเมตรนะครับท่านผู้ชม สองเมตร ลึกมากครับเห็นไหมครับ คุณปู่ก็เลยจะลองดำให้ดูนะครับท่วมหัวเลยครับ นำบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ครับฝากติดตามช่องอาจารย์หนานต่อยด้วยนะครับ